บรรยากาศที่ท่านได้รับชมอยู่ณขณะนี้นะเจ้าคือการเตรียมความพร้อมสู่การบันทึกเทปรายการเวทีประชาคมเพื่อชุมชนเข้มแข็งนะเจ้าโดยฝ่ายรายการของสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง
ครับหลังครับ อ่าครับ
สิบเอ็ด เจียงใหม่นะเจ้าซึ่งในวันนี้เปิ้นได้มานำเสนอการพัฒนาชุมชน
ครับถ้ามาแล้วขอเชิญนั่งทางในเลยนะครับ
ภายใต้การมีส่วนร่วมและการร่วมคิดร่วมทำของประชาชนนะเจ้า
เดี๋ยว ตู้ใกล้ที่เปิ้ลนั่งเก้าอี้เสริมเสริมมาก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วครับ
จากชุมชนทั่วประเทศเลย ซึ่งในวันนี้เทศบาลเมืองเขลางค์นครเราก็ได้รับโอกาสดีๆจากช่อง สิบเอ็ด เจียงใหม่นะเจ้าที่มาเลือกเก็บเรื่องราวดีๆของคนในชุมชนที่ร่วมกันตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อม แล้วก็ได้ร่วมกันลงมือทำนะเจ้าและตอนนี้เราไปติดตามบรรยากาศการถ่ายทำตั้งในเลยเจ้า
สวัสดีครับพบกับรายการเวทีประชาคมเพื่อชุมชนเข้มแข็งทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับรายการที่จะเปิดเวทีสำหรับทุกชุมชนนะครับได้นำเสนอความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชุมชนในท้องถิ่นของตนเองแล้วก็ถ่ายทอดสู่ผู้ชมทั่วประเทศนะครับในวันนี้ครับรายการของเรามาผลิตรายการกันในพื้นที่ของเทศบาลเมืองเขลางค์นครจังหวัดลำปางนะครับเราจะมาดูความสำเร็จอีกส่วนหนึ่งนะครับของการจัดการขยะที่ชุมชนในเขตพื้นที่ของเทศบาลแห่งนี้นะครับถือว่าเกิดเป็นความสำเร็จจากความพยายามอย่างยิ่งยวดนะครับแล้วก็พยายามอย่างต่อเนื่องจนมาถึงวันนี้เห็นเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้ในบรรยากาศของเราเนี่ยอบอุ่นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับมีจากชุมชนต่างๆนะครับมีทั้งผู้นำมีทั้งสมาชิกในชุมชนในหมู่บ้านมาร่วมกิจกรรมกันในวันนี้นะครับเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนกันนะครับมีทั้งในส่วนของคณะผู้บริหารของเทศบาลเมืองเขลางค์นครด้วยนะครับมีท่านรองนายกเทศมนตรีนะครับมีท่านประธานสภามีผอ.กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมมีท่านที่ปรึกษาด้วยนะครับขอสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นเลยทีเดียวนะครับ ที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับที่นี่นะครับมีจุดเด่นเรื่องของการจัดการขยะนะครับหลังจากที่ถ้าจะพูดถึงแล้วเนี่ยปัญหาขยะนั้นก็เป็นปัญหาของทุกชุมชนนะครับกินทุกวันใช้ทุกวันนะครับที่เหลือก็ทิ้งกลายเป็นขยะสิ่งของเหลือใช้นะครับแต่ที่นี่ครับเขามีวิธีการบริหารจัดการที่ดีแล้วก็เห็นทางสว่างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก่อนอื่นก็จะขอท่านรองนายกเทศมนตรีนะครับได้ช่วยเล่ากันก่อนครับว่าการจัดการขยะของชุมชนที่นี่มีแนวทางอย่างไรมีแนวนโยบายอย่างไร จนเป็นการขับเคลื่อนจนถึงทุกวันนี้ครับ เชิญครับ
ครับต้องขอสวัสดีพี่น้องที่ได้มาร่วมกระบวนการ ประกอบด้วย สี่ ตำบล หกสิบสาม ชุมชนนะครับ ซึ่งเรามองแล้วว่าอนาคตข้างหน้านะครับ